เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากไร้ที่ยากลำบากได้ครั้งละไม่เกิน 3,000 บาท และได้ปีหนึ่งไม่เกิน 3 ครั้งนะครับเงินนี้มีอยู่จริงนะครับเป็นเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับเขาเรียกว่าเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากนะครับซึ่งหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก็คือเป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะยากลำบากมีรายได้น้อยนะครับก็สามารถไปติดต่อแจ้งเรื่องได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในทุกจังหวัดนะครับรวมถึงหน่วยงานราชการต่างๆในพื้นที่นะครับผู้สูงอายุที่ยากลำบากจะเป็นผู้ไปแจ้งลงทะเบียนเองหรือประชาชนทั่วไปที่พบเห็นผู้สูงอายุในชุมชนของเราและท่านเป็นผู้แจ้งเรื่องให้ก็ได้นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะรับเรื่องไว้นะครับโดยหลักๆเนี่ยคือถ้าแนะนำคือให้ท่านไปแจ้งไว้ที่เทศบาลหรือว่าอบต.นะครับและเดี๋ยวทางเทศบาลอบต.เนี่ยก็จะรวบรวมข้อมูลและส่งให้ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ในจังหวัดนั้นๆนะครับซึ่งทางพม.นี่แหละก็จะเป็นหน่วยงานหลักที่เก็บข้อมูลและก็อาจจะลงพื้นที่มาตรวจสอบว่าเป็นผู้สูงอายุที่เข้าหลักเกณฑ์จริงมีภาวะยากลำบากมีรายได้น้อยนะครับและถ้าผ่านเกณฑ์นะครับก็จะมีเงินช่วยเหลือให้ครั้งละไม่เกิน 3,000 บาทหรืออาจจะเป็นสิ่งของจำเป็นนะครับในชีวิตประจำวันในวงเงินไม่เกินครั้งละ 3,000 บาทและปีหนึ่งเนี่ยก็ช่วยเหลือได้สูงสุดก็คือ3ครั้งนะครับก็คือถ้าเข้าหลักเกณฑ์ครบถ้วนปีหนึ่งเนี่ยก็จะได้ 3,000 3,000 3,000 นะครับอาจจะเป็นเงินหรือสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันก็แล้วแต่การพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับก็ฝากแจ้งกันไว้ว่ามีเงินนี้มีเงินช่วยเหลืออยู่จริงโดยทางกระทรวงพม.ก็เป็นหน่วยงานหลักนะครับเบื้องต้นเนี่ยคือจริงๆถ้าไปแจ้งเรื่องโดยตรงที่พม.จังหวัดเลยก็ได้แต่ว่าบางทีจังหวัดหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลในแต่ละอำเภอก็เบื้องต้นแจ้งที่เทศบาลหรือ ทางอบต.นะครับและเดี๋ยวทางเทศบาลอบต.ก็จะเป็นคนส่งเรื่องต่อให้ทางพม.และพม.ก็จะเข้ามาตรวจสอบถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากไม่เกินครั้งละ 3,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 3 ครั้งต่อคนต่อปี